กล้องเว้ยจะได้ง่วงหน้าง่วงหลังมันมั่วเสียเลยได้กันได้กันได้กันนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube อุเทนเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ
จานดำจานดำจานดำดำ
กับบรรยากาศไลฟ์สดอีพีพิเศษ
หัวหลอด
ดำ
นะครับ
ตะมูอยู่
ดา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 ดำดำโอ้นั่งหัวขวัญโมอยู่เอ้าขอบคุณครับพี่น้องครับนี่คือทีมงานอาจารย์ดนตรีนะครับมันเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ
กับค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ
อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับนักดนตรีเฮ้าใส่สุดเผ็ดลองล่ำโอ้สุดยอดเลย
มันเป็นธรรมดาเลยครับพี่น้อง
เห็นแล้วปีหน้าผู้ใดสิเป็นพระเอก
แมนแมน
เออเห็นแล้วเห็นแล้วพี่
เอาล่ำเรื่องใหม่เด้อ
พี่น้องคอมเมนต์มาโหลดว่าเห็นแล้วคือจานลอยบ่อืมปีหน้าปีหน้า
เจ้าเรื่องใดเจ้าเรื่องใดก่อน
ปีหน้าสิล่ำเรื่องโอ้สโนไวกับคนแก่บ้าหรือเปล่าอะไรวะ มันมีอยู่ตีล่ำสโนไวกับคนแก่ทั้งเจ็ดเลยเนี่ยเอ้าเข้าประจำที่บ้านนี่สิเข้าสู่ช่วงต่อไปเนาะจารย์ตุ้มเนาะ
เอา ใช่ใช่ครับแมนครับ
ว่าสิมาร้องเพลงว่าร้องสับดอก
บ่ลองบ่ลอง
มันเถิกแล้ว เอาสิเปิดตัวผู้นำทีมงานเขาเลยก็แล้วกัน
เพราะว่างานโชว์มันหลายเนาะ
นะครับ งานโชว์หลายงานโชว์หลายคู่จิ้นเขาหลายคู่
เออแม่น
แล้วก็รวมไปถึงนั่งสิบสองสิบสามน้ำโอ้หลายอย่างหลายแนวมาเนี่ยพี่น้องนะครับเนาะเอาบาทเด็กก็คือสิเอาจารย์ดนตรีไปถ่ายรูปก่อนบ่เออเอาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นทีละทึกก่อนเออ
มันจะได้เป็นที่ระทึกใจ
แม่นแล้วนะครับเอาเข้าสู่เข้าสู่ชุดโชว์ช่วงต่อไปนะครับพร้อมแล้วบ่เนาะหัวหน้าข่อยเนาะอยู่ไสล่ะ ใส่แล้วนะลูกพี่ข่อยเอาพร้อมแล้วบ่เอาเรียนเชิญครับผู้นำทีมงานขึ้นมาก่อนเลยก็แล้วกันคู่จิ้นคู่แรกบ่เอาส่งให้เลยติแน่โอ้บ่ไว้ว่าจะขึ้นมาสักก่อนบ่ขึ้นดิ โอ้บ่เป็นหนังสนามตามสคริปต์โลดเอาพบกับคู่จิ้นคู่แรกเลยเนาะอาจารย์ตุ้มเนาะผู้ไหนลองประกาศบังดูคู่จิ้นคู่แรก
ผู้ใด
ศิลปินรับเชิญมา โอ้ป้าดศิลปินรับเชิญมาว่าจันว่า คู่จิ้นคู่แรกเข้ามาในศิลปินรับเชิญ
เอา
เอาขึ้นมาเลยไป
ด้านนี้ครับอาจารย์ดนตรีครับพอดีโอ้
นี่มาในศิลปินรับเชิญข่อยมาถึงธรรมดาเลย
พี่ดาวผู้ นี่อาจารย์ดนตรีครับ
ป้าดถูกก็มาแต่ไข่ เอาเอาขึ้นมาเอาคู่จิ้นคู่แรกเป็นแนวไหนจังไหนศิลปินรับเชิญข่อยเออคนนี้ซิงเกิล ใหม่ๆมันๆสดๆร้อนๆเลย
อาจารย์ดนตรีครับมาแต่ง
กำลังจะออกนะครับ
แม่นแล้ว
สุดเผ็ดนะครับพี่น้องครับอ่ะ
แต่ว่ายังไม่ปล่อยนะครับ
ยังบ่ทันปล่อยครับ
ยังไม่ทันได้ปล่อยนะครับ
กับไซโซไว้อยู่ตอนนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออเอา
โอ้
นี่เอาไม่ตัวนี้ละอืม สวัสดีค่ะโอ้คือเว้ยคือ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 อืม อ่า คือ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 ไปขี้โม่ไม่ไม่นะคือคือคือ
บ่แมนค่ะผมผมแท้ผมแท้ค่ะผมแท้แมนค่ะ
นะ โอ้ผมแท้เนาะโอ้ครับผมเอ่อเมื่อนี้มาในเวอร์ชันอะไรไม่รู้แต่ว่าหลักๆก็คือเราจะมาเปิดตัวเพลงเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่คือน้องไฮปนัดดานะครับ
แมนค่ะ ค่ะ
ส่วนแหล่ๆนั่นก็คือโอโอส่วนงามๆนะครับงามๆพอดีสีชมพูดีนะครับพี่น้องก็ฮู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมเออว่าหันเพิ่นเป็นโรคลอยหัวแต่เศร้าลูก เป็นโรคลอยหัวแต่เศร้าพี่น้องนะครับเออ เก่งเลขไร
กินซอยจุหลายค่ะ
เออเอาก็อยากบอกกับพี่น้องมาในเฮ้านี่คือช่วงแรกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดสุขุสุคนค่ะนางจินมาแล้วค่ะ อันนี้ยังค่ะ
จิน
นางจินค่ะ
สิริพรนำเพชรพองค่ะ
อันนั้นยังค่ะ
สิริพรค่ะ
แม่แม่พ่อสวัสดีค่ะ
คนละพรค่ะ
ค่ะขออนุญาตพาพี่น้องร้องเพลงค่ะ
ค่ะ
ไปเที่ยว
ถ้าพี่น้องร้องเพลงหมอซุมือนี่
แมนสมุนีพาพี่น้องร้องเพลงค่ะ
โอเค
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเพื่อนพี่นะคะพี่น้องพี่น้องทางไลฟ์สดนะคะพี่น้องทางบ้านนั่นด้วยค่ะเด้อ
ลมพัดพัดต้องรักตามลมผู้ลางผู้ลี น้องรักพี่ที่ขอยอดลวน สาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยบอนปู่ นาคำนนช่วยให้อายอ้วนหัวใจ คืนมา หยุดงานโดนเสียงอาจสิบ่พ้องพี่ขออภัยพี่ขออภัยพี่น้องนะ ทั้งในโซนและก็ทั้งบ้านน้ำหา เป็นตื้นๆยังไงบัวบัวนี่คือมันหนาว
มันหนาวมันหนาว
เสียงกะเว้าเว้า ใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกายนับไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงพี่หงนกกา รำเธอหาเหมือนว่าจะ ส่งหา มองดูฟ้าภูเขาในไงน้องไม้ตั้งให้หวนพอกระดึงปันกุเตนบ้านป่าพนาวันไอ้บ้านลอยใจขึ้นโบเราหินคอยก็น้อยก็ใหญ่ยังหาสลายแนบใจก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกาย ทั้งน้ำตาไหลอาบลิ้นลง คิดหอดเด้หอยกอดให้บรรจงอบแขนนวลอนงเดินดูดงพรงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดด้วยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวโอ้ใจเด้ความหักมาล มเท้าย้อนผู้บ่าวเข็มมาราใจดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างมามีเสียลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย ขออยากไปเอินหงเอินหามาจากบ่ได้มาจากท่านผู้หรืออยู่สาวเอินทางไกลทุกหัวใจหลายได้ทางนองลมตีต้องดังมาไว้ไว้ว่าดังมาไว้ไว้ใจไว้ละแม่แน่งี้ให้หอดลมต่อหัวใจ อยู่ไหนเจ้าต้องเสียงส่งให้มาตามลมตามป่าตามนอนข้ามภูเขาลงผาผู้แก้มมาได้คืนมาได้พรมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนคนอ่อนซอนอายเคยดอมดู สายลมกบผู้ดังตาสายลมกบผู้ดังตามนำผู้ข้ามาไทยแนวดังเสียงเอินสั้นยับตกเย็นเยอะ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 ได้ยินเอินแต่แน่หมอน้องน้องมาเด้อพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เทมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิมสีเมืองเดิม
นี่คืออีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ โอ้พระเอกตกงานแล้วพี่น้องครับพระเอกเข้าพระเอกพระเอกตกงานแล้ว
เสียงจากสาวลาวค่ะ เสียงจากสาว ดีใจได้รับจดหมายจากไอ้ละฟังไทยถึงสาวฝากมาก็เพื่อหักยาวก็จะมากินใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าและผู้บ่าวฟังไทย งานไหวพระธาตุพนมไม้พาเดินส้มจะสาวลาวอิ่มใจจากเมื่อนั้นละคิดฮอดบ่าวไว้ได้แต่ฝันคิดฮอดบ่าวไทยยังได้ยัดใจไอสิลืมสาวลาว ลงวอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำพอควันทองไหลลงยาวๆย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำคงหรือสิมาฟังใจกันคือในละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ลมวอยวอยใจลอยคือหอดผู้เบาเบิ่งลำคอมันคงไหลลงยาวๆอย่างคือหัวใจผู้เบาอย่างคือหัวใจผู้เบาบ่ฮักสาวเล่าแล้วไปแย่งสาวไทย หากไอ้บ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวเล่าบ่าวไทยลงของเหลือสิลาความใจกันสิได้ละเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สองเฮา
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนี่คือคลิปบางช่วงบางตอนนะครับ กับบรรยากาศไลฟ์สด อี พี พิเศษนะครับกับพวกเราทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพบกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ไปกันต่อ